ซื้อรถใครก็ซื้อได้ แต่จะผ่อนให้ตลอดรอดฝั่งไม่ใช่ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี คือจังคำป๋าเว้าทุกอย่างเลยนะครับ ซื้อรถอันผู้ใดซื้อก็ได้หมดนะครับ ว่าแต่มีเอกสาร มีเครดิต มีหน้างาน มีหยังตรวจสอบได้ เอกสารชัดเจนตรวจสอบได้ ไฟแนนซ์อนุมัติให้ แต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่า โอ้ย บักอันนี้นะครับ เฮ็ดงานโรงงาน ไปซื้อรถมาผ่อนได้ 3 เดือน 4 เดือน เดือนที่ 4 ข่อยเห็นไอ้ธนาคารมายึดรถมันไปแล้ว เอารถสไลด์มาลากรถมันไปแล้วนะครับ บัดห่าข่อยนะอยากได้รถไปซื้อนำเขา เขาคือบ่เฮ็ดให้ข่อยเนี่ย ให้แต่บักอันนั้นล่ะเบิ่งเป็นจังไดล่ะ มันปล่อยรถยึดแล้วนะครับ ต้องบอกจังซี่นะครับ ธนาคารนะครับ เว้าตามความจริงเลยนะ อันนี้บ่ได้เข้าข้างผู้ใด ธนาคารครับ เขาก็ตรวจสอบนะครับ เขาก็เป็นพนักงานคือเฮานี่แหละ เขาก็ตรวจสอบตามหน้าที่นะครับ มีเอกสาร มีรายได้ตรวจสอบได้ มีที่อยู่ที่ทำงานชัดเจนนะครับผม ตามได้ ตามโตได้นะครับผม เขาก็อนุมัติให้ แต่ถ้าอย่างเฮา เอ้า ลูกจ้างรายวัน รับอันนู่น มื้อนี้เฮ็ดเกี่ยวข้าว มื้ออื่นไปปลูกอ้อย มื้อวานไปปลูกยูคา อาชีพมันล่องแหลงล่องแหลงนะครับ รับเงินสด มันตรวจสอบบ่ได้ ก็ต้องเข้าใจธนาคารนำนะครับ เฮาสิเอาอีหยังไปล่ะ ไปยืนยันธนาคาร ให้ธนาคารมั่นใจนำเฮาว่าเฮาสิผ่อนไหว เฮาสิบอกว่า ตาสำจ้างข่อยเนี่ยมื้อละ 300 นี่ เจ้าก็มาถามตาสำเบิ่งเป็นหยัง มันก็ถามเอาบ่ได้เด้ ตาสำก็ว่า โอ้ย บักอันนี้ข่อยบ่ฮู้จักหรอก ข่อยบ่เคยเห็นหน้ามันจักเทื่อ นั่น มันก็ไปซื้อบ่ได้ ฉะนั้นธนาคารเขาก็เลยเอาคนที่แบบว่าตรวจสอบได้ แต่ที่นี่ที่นั่น เขาก็บ่ฮู้หรอกว่า ไอ้คนที่เฮ็ดพนักงานนั่นน่ะ มันสิผ่อนไหวจักเดือน เขาบ่ฮู้ เขาฮู้แค่ว่าตอนแรกน่ะ มันมีเอกสารมาตรวจสอบได้ มีอันนู้นอันนี้มาตรวจสอบได้ สุดท้ายนะครับ มันก็บ่ได้บอกว่าข่อยผ่อนไหว 3 เดือน 4 เดือนเด้ เดือนที่ 4 ข่อยสิปล่อยรถเจ้ายึดเด้ มันก็บ่ได้บอก เป็นบ่ล่ะ ฉะนั้นธนาคารเขาก็บ่ฮู้ ก็ต้องเข้าใจเพิ่นนะครับพี่น้อง ดังนั้นอย่างที่ป๋าบอกนั่นแหละครับ ซื้อรถนั่นผู้ใดก็ซื้อได้ แต่ว่าสิผ่อนให้ตลอดรอดฝั่งนี่มันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ คือจังคันนี้แหละครับ รถยึดเลยนะครับผม 1.9 ปี 2017-18 แคปนะครับผม ล้อก็โดนยึดออกไปแล้ว เจ้าของเดิมถอดทิ้งขายแลกเหล้าไปแล้วมั้งนะครับ กระบะไลเนอร์งามๆ รถเดิมรถสวยสีขาวพี่น้อง FC นะครับ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อป๋าเข้ามา ค่างวด 5,000 เงินรายได้ 10,000 ก็ซื้อได้แล้วนะครับ รายได้ 10,000 ซื้อได้ ไมล์ 180,000 ไมล์ 180,000 สวยงาม ข้างนงข้างในงามหมดพี่น้อง FC นะครับ รถเดิมๆนี่แหละนะครับ แต่ว่าก็ปล่อยยึดออกมา แคปเปิดได้พร้อม หัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับ งามๆ เอาไปฟรีดาวน์ รายได้ 10,000 ซื้อได้ ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน คนเฮามันบ่ฮู้ชะตาหรอก มื้อนี้มีงานเฮ็ด มื้ออื่นเขาไล่ออกนะครับผม ก็อย่าไปว่ากัน อย่าไปซ้ำเติมนะครับ นี่สู้ๆกันไป เครื่องเดิมๆ เพจเดิมนะครับ เอาไปฟรีดาวน์ ผ่อน 5,000 นะครับ ผู้ใดที่ไปหม่องใดมันทุกข์มันยาก เขาบ่เว้านำ มาหาป๋าพี้ เดี๋ยวป๋าจัดให้ฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้าน แชร์ไปเด้อพี่น้อง FC แจ๋ว